กลับเข้าสู่ช่วงของ Market Talk นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปชิมสิ่งที่หวานกว่าน้ำตาลเมืองเพชร นั่นก็คือของทุเรียนเมืองเพชรนะคะ เป็นหมอนทองแท้ๆค่ะ โดยสวนของคุณวิมวิภาลือประเสริฐและคุณสัญญาพงษ์พันธ์กุลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เอาความหวานมามอบให้คุณผู้ชมตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
หวานแบบหอมหวานกลิ่นในสตูนี่ตลบอบอวนแบบทุเรียนและเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะมาเป็นดิฉันมากกว่านี้
ค่ะ
ครับชอบไหมครับ
หลายคนที่เป็นแฟนทุเรียนชอบสิคะ หลายคนต้องมาอิจฉาเอ็มม่ามากแน่นอนในวันนี้ที่ได้สัมผัสกับความฉ่ำของทุเรียนนะคะ ทุเรียนเมืองเพชร
ครับ
มีจุดแข็งนะคะ กว่าทุเรียนจังหวัดอื่นๆอย่างไรอ่ะ
เอ่อถ้าเรื่องรสชาตินะครับถ้าเรื่องรสชาติของทุเรียนเพชรบุรีเนี่ย
ค่ะ
เพชรบุรีเป็นจังหวัดที่แห้งแล้งนะครับนั้น
ค่ะ
เนื้อเขาจะแห้งแห้งน้ำนะครับเวลาแกะแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าอยู่บนมือผู้ทานนะครับจะรู้สึกว่าไม่มีน้ำแฉะมือเลอะมือนะครับนี่คือเอกลักษณ์แรกนะครับเอกลักษณ์ที่สองก็คือความเนียนเนื้อนะครับถ้ากัดไปคำแรกเนี่ยจะรู้ว่านี่คือทุเรียนที่มาจากเพชรบุรีเทือกเขาตะนาวศรีนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โหมีที่มาเทือกเขาตะวันสีด้วยไม่ธรรมดานะคะดิน
ครับ
มีส่วนทำให้รสชาติทุเรียนดีขึ้นไหมคะ
ดิน ดินมีส่วนทำให้รสชาติดีครับแล้วก็ สภาพอากาศด้วยนะ
ค่ะ
สภาพพื้นดินของเพชรบุรีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพื้นดินเชิงเขานะครับเป็น
ค่ะ
ที่ลาดเอียงจากภูเขาสูงเทือกเขาตะนาวศรีลาดเอียงมานะครับดินก็จะเป็นดินร่วนปนทราย ทรายเยอะหน่อยนะครับเอกลักษณ์ตรงนี้ก็คือดินไม่อมน้ำ
อ๋อได้
นะครับ
จี ไอ หรือยังตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนจะพัฒนาให้เป็นเหมือนศรีสะเกษเหมือนปลาละอูหรือยังเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วเนื้อได้แล้ว
ครับจริงๆแล้วเราเรามีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับป่าละอูนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังทำ จี ไอ ให้แยกออกจากป่าละอูซึ่งเป็นของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เขามีการแตกต่างกับป่าละอูไหม
มีความแตกต่างในเรื่องของหนามนะครับแต่ว่าในรสชาตินี่
คล้ายๆกัน
ถ้าไม่ใช่คอทุเรียนจริงๆจะแยกไม่ออก
อ๋อ
ครับ
อย่างดิฉันก็คงเป็นคนหนึ่งแหละค่ะที่แยกไม่ออกนะ <laughs> ต้องถามคุณพี่วิมวิภาดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบนะคะเรื่องของเรื่องของวิสาหกิจชุมชนนะคะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีการรวมตัวกันเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนอะไรคะ
ทุ่งกระต่ายยอดตาลค่ะ
โอ้โหทุ่มกระต่ายยอดตาลยาวมาก
ใช่ ค่ะทุ่งกระต่ายยอดตาล
ทำไมถึงชื่อนี้คะ
ก็เพชรบุรีมียอดมีตาลเนาะต้นค่ะ
ยอดตาลด้วย
ใช่ แล้ว
น้ำตาลเมืองเพชรนี่เขาดังอยู่แล้วอ่า
อ่าที่
ครับ
สวนตั้งอยู่อ่าหมู่บ้านทุ่งกระต่ายค่ะ
อ๋อเลยเป็นทุ่งกระต่ายยอดตาลแอบเอาน้ำตาลมาลดป่ะเนี่ยเลยหวาน
ค่ะ ใช่ <laughs> อ่าทุเรียนของเราจะมีความหวานและความมัน อยู่ในตัว เพราะว่ามันเหมือนแบบ
ค่ะ อือหือ
ถ้าอ่า พื้นที่แล้วก็ภูมิอากาศมันได้ มันให้อะค่ะ มันเหมือนมีกลิ่นไอทะเลขึ้นมาด้วย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราติดพื้นที่ทะเลเนาะ
นะคะใครจะไปคิดว่าพื้นที่ทะเลจะปลูกทุเรียนได้
ค่ะ ใช่ มัน มันก็ติด อ่า ก็คือห่างจากพื้นที่ทะเลไม่ไม่มาก
ปกติเขาจะปลูกมะพร้าวกันอะไรอะไรกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าสับปะรดอย่างเงี้ยนะแต่วันนี้มา
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
พัฒนาพื้นที่มาปลูกเป็นทุเรียนได้เก่งจริงๆเลยนะคะ ที่สามารถทำให้ทุเรียนเนี่ยเป็นสินค้าชื่อเสียงดังอีกอย่างนอกจากกล้วยหอมและน้ำตาลและเขานิยมจะปลูกแต่ของหวานๆแล้วของเปรี้ยวไม่ปลูกบ้างเหรอคะมะนงมะนาว
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า มะนาวที่เพชรก็มี
ที่หน่อย เขาก็มีเหมือนกัน
นะคะ ค่ะ
ก็บอกว่า
โอ้โห
มะนาวเพชรบุรี
เมืองเพชรนะครับเป็นเมืองที่มีเอกลักษณ์นะครับมีทั้งของหวานที่เป็นที่นิยม
ค่ะ อ่าเหมือนที่เราขับรถผ่านจะเห็นเลยนะคะหม้อกงหม้อแกงฝอยทองฝอยทอง
ครับ ครับ ขณะเดียวกันนะครับก็มีของเปรี้ยวที่เป็นอันดับต้นๆก็คือมะนาว
ค่ะ
นะครับก็เลยบอกเป็น
โอ้โหเป็น
เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการทำการเกษตรสูงมาก
ก็น่าจะเป็นครัวโลกครัวโลกครัวโลกในอนาคตเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คะเพราะว่าเป็นทั้งพื้นที่ดีมีสถานที่ท่องเที่ยวแถมมีทุเรียนหวานหอมอร่อยให้ให้ชิมอีกด้วยหวานหอมแค่ไหนขอชิมก่อนเลยค่ะสำหรับทุเรียนพันธุ์นี้พันหมอนทองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ อ
น้ำแตกต่างและไปดูเนื้อบ้างดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เอาชิ้นไหนดีคะขอแบบ
เอา ได้เลย
นิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คุณ
เอากินนิ่มนิดนึงค่ะนิ่มนิด
ชอบแบบ
นิ่ม
นึง
นิ่มเนาะแล้วก็ต้องการกัดเต็มปากเนาะ
อ่าอ่า
พูใหญ่ๆ
นี่เลยค่ะ
เลย
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมถึงบ้านอิจฉาดิฉันแน่นอนวันนี้รวมทั้งทีมงานตอนนี้น้ำลายเริ่มไหลแล้วนะคะโอ้ยชิ้นนี้สวยมากเลยภูแบบอลังการอ่ะเราจะกินยังไงดีให้มันยังยังยังคีปลุกความสวยอยู่นะคะ
พูใหญ่อะค่ะ <chuckles> นั่นแหละค่ะ <chuckles> <laughs>
อ่านี่ทุเรียนเลยนะคะ
คำโต
ชิมแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันจะไปไหนต่อไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ากลิ่นทะลุแล้วกินทุเรียนมากินเลยนะคะอืมอืมกรอบอร่อยหวานจริงด้วยค่ะ
ๆ <laughs>
ครับ
ค่ะ
อืมหวานหอมกรอบอร่อยหยุดไม่ได้แล้วค่ะถ้ากินสักประมาณลูกหนึ่งได้
ครับ
<chuckles>
ลูกหนึ่งอย่างอย่างศรีสะเกษเนี่ยก็จะมีความว่าเปลือกหนาหน่อย
ค่ะ
อืมแต่เนื้อข้างในเนี่ยจะเม็ดใหญ่แต่เม็ดจะเล็ก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้างในเม็ดเล็กไหม
เล็กมาก
เหมือนกันเหรอ
ครับ
ต้องกินให้ถึงเม็ดเลยไหมเนี่ย
ต้องพิสูจน์ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องพิสูจน์ต้องพิสูจน์เดี๋ยวแกะแกะมาดู
ต้องพิสูจน์ ครับต้องพิสูจน์
แกะเม็ดอยู่ไหนอะหาเม็ดไม่เจอ เม็ดอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวนะคะหยิบหยิบก่อนหาเม็ดก่อนเฮ้ยเม็ดเล็กจริงๆค่ะคุณผู้ชมนี่เม็ดมีแค่นี้นี่เม็ดมีแค่นี้เองนี่นี่นี่เหลือเม็ดอยู่แค่นี้นิดเดียวนี่อืม
ครับ
เม็ดอยู่แค่นี้เองถือว่าเม็ดเล็กมากเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
คือ
สมคำล่ำลือไหมครับ
อืม
ทุเรียนเนื้อแห้ง
อร่อยเนื้อแห้งจริงแล้วก็ไม่ติดมือ
ครับ
ค่ะ
อร่อยมากมีความกรอบนอกนุ่มในแบบแบบที่ตลาดต้องการกำลังนิยมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะใช่
วันนี้ราคาหน้าสวนเนี่ยราคาอยู่เท่าไหร่แล้วราคาขายอยู่เท่าไหร่โดยโดยส่วนใหญ่โดยปกติแล้ว
อ่า ปกติแล้วตอนนี้ราคาหน้าสวนอยู่ สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเรามี อ่า การส่งนะคะ การส่งใน ในงานในใน
อ๋อ ในรายการทีวีหมายถึงว่าเวลาสมมุติว่าเกษตรกรที่เราไปรับซื้อหน้าสวนหรือปลูกหน้าสวนเนี่ยเราโดนกดราคาไหมเหลือเท่าไหร่ร้อยกว่าอ๋อแต่
ในรายการทีวี ก็ มีบ้างใช่ค่ะ
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันด้วยด้วยโลกโซเชียลเนี่ย การซื้อขายนะครับ พ่อค้าจะไปกดอะไรก็
ไม่ได้แล้ว
ครับค่อนข้าง
มันมีราคากลางแล้ว
ผมว่าปัจจุบันการซื้อขายผลผลิตมันเป็นยุติธรรมละ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ทีนี้ราคาขายหน้าร้าน สองร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วถ้าขายที่จังหวัดจะถูกกว่านี้ไหม หรือว่า
แพงกว่านี้หน่อยค่ะ
แพงกว่านี้อ่ะ ปกติเนี่ยทุเรียนอย่างเงี้ยมันโลเป็นพันนะ มหาละอูมานี่ถึงกรุงเทพนี่ก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะ
ค่ะ ใช่
ครับ
ยิ่งขึ้นห้างนี่ยิ่ง
ค่ะ
ยิ่งโอ้โหราคาแบบ
ค่ะ
เหมือนแบบจะหยิบจับ สองชิ้นเห็นแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบมีอยู่สองมีอยู่สองสองเม็ดสองูภูอย่างเงี้ยนะคะ
สองภ ค่ะ ใช่
วันนี้ให้โลละสองร้อยห้าสิบเหรอคะ
อ่า วันนี้ทางรายการนะคะ เดี๋ยวเรามีโปรก็คือหมายความว่าเราขายโลละสามร้อยแต่เราส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ สามร้อยส่งฟรีลูกหนึ่งกี่โล
ลูกหนึ่งก็ไม่เกินสามโล
ค่ะ
ค่ะ
ส่งฟรีแต่ไม่มีปลายทางนะ เพราะว่า
ไม่มีค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
<chuckles>
คุณผู้ชมหลายคนก็สั่งมาแล้วอาจจะไม่อยู่บ้านอ่าพอของถึงก็ไม่ได้มีผู้รับก็ตีกลับมาก็ทำให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยเสียประโยชน์ พูดถึงการร่วมงานกับ
ค่ะ
Bitkub
ค่ะ Bitkub
เป็นอย่างไรบ้างกับคุณหนุ่ม Bitkub
อ่า ตอนนี้ทาง Bitkub นะคะ ได้สนับสนุนงานหมอนเมืองเพชรของเรา
ค่ะ
ที่จะมีการจัดในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่า ทาง Bitkub ได้สนับสนุนเรา แล้วก็หอการค้าภาคกลางตอน ตอน
ตอนล่างอ่ะตอนล่างค่ะ
ตอนล่าง ตอนล่างสองนะคะ อ่า
นี่เลยไปเจอกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
อุ๊ย บุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทอง
ใช่
ต้องจองคิวไหมคะ
ค่ะ อ่า
สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ สี่เก้าเก้าเนี่ย
คือคือปีนี้ปีนี้อยากให้จองกันล่วงหน้า
จองแล้วนะ
นะครับ
อ๋อขอฝากชื่อไปจองหน่อยนะคะ
เพราะว่า ได้
ได้
ขอสามชั่วโมงได้ไหมคะ
ครับ
อันนี้หนึ่งชั่วโมง
<laughs>
สี่เก้าเก้า
คือคือในเรื่องของทำบุฟเฟ่นะครับ
ค่ะ
สองปีที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมงานค่อนข้างมีปัญหา
ค่ะ
ในเรื่องของการเตรียมเนื้อทุเรียนนะครับงั้นถ้าหากว่าจองไปล่วงหน้าเนี่ย
อ่า เขาจะเตรียมให้เราได้เต็มที่
ครับแล้วก็เรียกว่าผู้ไปทานบุฟเฟ่เนี่ยจะไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ครับเพราะเราจะคัดคัดของเกรดให้พิเศษอ่านะครับแต่ว่า
แต่ดีๆมา นะคะ
ถ้ามันล้นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเสีย
ปอก ปอกกันสดๆตรงนั้นเลยหรือเปล่า
ครับ
ใช่ค่ะ
ปอกปอกวางอย่างนี้เลยหรือ
ใช่
ครับก็
เปล่า
ค่ะ
อย่างอย่างทรงอย่างนี้ที่เป็นลูกโตๆนะฮะ
ค่ะ
พวกนี้เราเรามักจะไม่ได้ขายเป็นใบเป็นลูกไปนะครับเพราะมันโต
ค่ะ
เราก็จะกรีด
อ๋อ
นะครับก็จะได้เป็นภูเนื้ออย่างนี้นะครับ
อ๋อ แต่ลูกใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ปกติเขาจะมีแต้มน้ำยงน้ำยาอะไรอย่างนี้เพื่อให้มันสุกเร็วอะไรอย่างเงี้ย ของ
ค่ะ
ครับ
เราที่มีมีการ
เอ่อจริงผมไม่ได้ปรุงแต่ง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเราตัดแก่
ธรรมชาติเลย
ครับตัดแก่มากๆสามวันสามวันสุกอะไรเนี่ยนะครับ
แก่พร้อมทานเลย เพราะไม่ฉะนั้นมันจะเน่าสักครึ่งหนึ่งแล้วก็กินได้แค่ครึ่งหนึ่งบางที
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
เราซื้อจากในตลาดแล้วเรา
ใช่
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเขาแต้มน้ำยามาเขาจะเป็นตามรถรถเข็นไอ้รถรถกระบะ
ครับ
ค่ะ
ท้ายอะนะเราจะเสียดายตังค์อ่ะซื้อตั้งเราซื้อลูกนึงตั้งหลายร้อยแล้วแบบ
ครับ คือ
<chuckles>
ต้อง
เสียสักครึ่งหนึ่ง
ต้องออกตัวให้กับนิดนึงนะครับคนที่เอาเอาทุเรียนมาขายนี่เนื่องจากว่า
ค่ะ
รวบรวมมาจากหลายที่นะครับนั้นเวลามาแล้วต้องมีการปรุงแต่งนะผมเรียกปรุงแต่งตัดแต่งให้ให้มันพอดีนะครับกับการขายแต่ว่าในลักษณะของหมอนเมืองเพชรเราเนี่ยเราจะตัดออกจากสวนโดยตรงนะครับนี่ผมอยากให้ดูนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เนี่ยน้ำยัง
จริงจริงจริง ยังเป็นยังเป็นทุเรียนอยู่เลยอีกไอ้กิ่งก้านอะไรที่เขาไปเคาะทุเรียนอย่างเงี้ย
ฟอเพิ่ง
อ๋อไม้ไม้กายสิทธิ์
ไม้ ไม้ไม้วิเศษ
เออไม้กายสิทธิ์เออไม้เซรามูนจริงๆเนี่ยอยากรู้ว่าเขาเขาเคาะแล้วเขาฟังกันยังไงถึงฟังรู้ดิฉันรู้สึกว่าไม่
<laughs> ก็
เคาะด้วยละปากกาได้ไหมเคาะยังไงให้แบบ
เดี๋ยวจะดู
งงมากครับเออไม้กายสิทธิ์
นะครับ เมื่อเมื่อก่อนนะครับก็ใช้หัวเล็บนี่แหละฮะ
วิมือ ฮะ
ดี
น้ำก็น้ำก็โดนอันนี้เสียงเป็นยังไง
ถ้าปุ๊กปุ๊กอย่างนี้นะครับก็ยังอีกสักสามสี่วัน
ยังไม่สุก
ครับ
ตะปุก
จะตึงกล้องนะครับตัวนี้จะดูเสียงลงรวมนะครับ
อ่าอันนี้จะ นั่นนั่นอ่า อ๋อนี่
ครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะมีไม้กายสิทธิ์ก็ก็ใช้
นี่ ไม้นั่นคือไม้ไม้อะไรไม้
ไม้กายสิทธิ์
หวายมันเป็นหวายนะครับต้องต้องเคาะด้วยหวาย
หวาย ต้องเป็นหวายเท่านั้นนะคะไม้อื่นไม่ได้
ครับ ไม้ไม้อื่นถ้าเคาะไปแล้วหนามันจะยุบเสีย
อ๋อ
ส่วนหวายเวลาเคาะแล้วมันให้ตัว
อ๋อนี่ต้องต้องถามเจ้าของสวนนะคะว่า
ครับก็จะใช้ไม้หวาย ครับ
ลูกไหนเนี่ยทานได้กี่วันลูกไหนอีก สามสี่ วันลูกไหนทานได้เลยเนี่ยใช้แค่ไม้กายสิทธิ์เคาะมากรีดปุ๊บเป๊ะเลย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะส่วนลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสั่งจองหรือว่า วันนี้จะซื้อผ่านรายการสามโลละสามร้อยส่งฟรี
ค่ะส่งฟรีค่ะ
ครับ
ส่งฟรีปัดเศษด้วยอ่าหมายถึงว่าอันไหนที่แบบปัดเศษแบบว่าให้แถมๆด้วย
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สั่งได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง สอง หรือว่าที่ไลน์ของคุณก้อยนะคะ
ค่ะ
หรือคุณวิมพิพานี่แหละค่ะ เค โอ วาย สอง สี่ หก เก้า ห้า หรือโทรศัพท์มานะคะที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สอง แปด นะคะทุเรียนเมืองเพชรแต่ถ้าเกิดว่าจะสั่งจองไปที่งาน สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ล่ะคะ
ค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เราก็เปิดตามห้างโรบินสันเลยนะคะ
อ๋อทุเรียนในห้างเลยเหรอไม่ร้อนนะ
เราจัด ใช่อ่าคือเราจะจัดหน้าหน้าบูหน้าหน้าลานค่ะใช่ค่ะ
หน้าห้างหน้าในในในงานเลย
ค่ะใช่
นะคะ
แล้วก็มีช่วงนาทีทองด้วยนะคะ
ค่ะ นาทีทองอีก
ลูกละ เก้าสิบเก้า บาท
โอ้โห โทรมาบอกก่อนนะคะในตอนจะรีบขับรถไป
<laughs> ค่ะ แล้วเราก็มีช่วงนาทีทองลูกละ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีบุฟเฟ่ต์แล้วก็วันที่ สิบสอง
ค่ะ
ค่ะ เราจะมีการอ่ะสิบสาม ค่ะ เราจะมีการแข่งขันทำขนมหรืออาหารด้วยทุเรียนค่ะ
ด้วยทุเรียน ไปสมัครทำค่ะตกรอบคนแรกแน่นอน
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจจะจะต้องติดสินบนคนชิมนะคะว่าชิมยังไงให้อร่อยเดี๋ยวจะทำไปทำง่ายๆที่สุดน่าจะเป็นทุเรียนทอด
ค่ะ อืม ค่ะ
ทอดทอดขึ้นเลยอ่ะควบคุมคุณภาพให้รสชาติมันอร่อยมัน stable มันแบบกินกินวันไหนกินลูกไหนก็รสชาติเหมือนกันยังไง
ค่ะ
ครับการควบคุมคุณภาพนะครับเราเราเรียกว่าเราจะมีทีมจัดการอยู่นะครับในนามของ อาสมหมอยะ อาสม
อาสมหมอยะเป็นอะไรเอ่ย
อาสมหมอยะก็คือเป็นทีมงานของนักนักวิชาการนะครับที่ประกอบด้วยนักวิชาการเกษตรนะครับก็น้องๆจากที่จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้างนะครับมีองค์ความรู้จากชาวสวนนะครับที่
ค่ะ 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 ปราชญ์ชาวบ้านต่างๆ
ปราชญ์ชาวบ้านนะมามานั่งแลกเปลี่ยน
อืม
และมองว่าเพชรบุรีเราเนี่ยควรจะผลิตทุเรียนอย่างไรเพื่อให้ได้คุณภาพ
ค่ะ
ที่คิดว่าทุกลูกออกมาแล้วคุณภาพเนื้อเหมือนกันนะครับ
อืม
นั้นอาสมยะก็เป็นคนควบคุมการผลิตนะครับโดยที่ทางวิสาหกิจชุมชนทุ่ง
ค่ะ
ชุมชน
กระต่ายเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดไปถึงชาวสวนนะครับ
อ๋อเกษตรกร
ค่ะ
งั้นก็แบ่งการทำงานก็คือกลุ่มสวนกับกลุ่มนักวิชาการเนี่ยจะต้องแลกเปลี่ยนกันครับ
ค่ะ ทีนี้พอทุเรียนเราเริ่มดังแล้ว มันจะมีแบบว่าแอบอ้างชื่อ
ครับ
เอะอะอะไรก็ทุเรียนหมอนทองเมืองเพชรเอะอะอะไรก็
ครับ
อ่ะของฉันเมืองเพชรนะ
ใช่ค่ะ
แต่บางทีอาจจะมาจากที่อื่น
ครับ
เราจะมีการบอกคุณผู้ชมให้สังเกตและการดูได้ยังไง นอกจากการปอกกินแล้วบางทีซื้อมา เราเห็นแต่ภายนอกอ่ะ
ครับ
เราไม่รู้ว่าเออ
ในในลักษณะของถ้าเป็นผมเรียกหมอนเนื้อเพชรเนี่ยนะครับในของทีมงานวสช ทุ่งกระต่ายยอดตาลนะครับ
ค่ะ
ให้สังเกตหลักเลยก็คือสะกด คิว อาร์ Code ที่พันที่ขั้ว
อ๋อเดี๋ยวจะมีเป็นพันที่ขั้ว
นะครับ ครับแต่พัน
ค่ะ
ถ้าได้รับตรงนี้คือของจริงแน่นอน
ที่ขั้วว่า ครับ
ใช่
ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปดูมากนะคะ
ครับ นั่นหมายถึงว่าคุณภาพถ้าพันขั้วแล้วก็คือทุเรียนที่ผ่านการคัด ผ่านการผลิตจากอาสมมยะผ่านการคัดโดยวสชทุ่งกระต่ายนะครับลองของแท้นะครับครับ
อ่าของแท้ของแท้ของแท้นะคะก็สั่งกันได้เลยนะคะ วันนี้ของแท้ของอร่อยนะคะ และที่สำคัญหนามเนี่ยแหลมทุกทุกลูกค่ะ รับประกันหนามแหลมทุกลูกนะคะ
ค่ะ แล้วก็วันงานนะคะ
อ่า
จะมี การให้ความรู้เกี่ยวกับทุเรียนด้วย โดยอาสมหมอยะนี่แหละค่ะหน้างานเลยค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่กี่โมง
อ่า ตั้งแต่สามโมงเช้า
ค่ะ
ไปถึงสอง
ทุ่มหนึ่งทุ่มสองเอาไปกัน
สองทุ่มค่ะ
ครับ
ได้นะคะ อย่าพลาด อย่าพลาดเอาละค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากร่วมงานกับ Bitkub หรือว่ามีสินค้าอยากไปร่วมจอยกันนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะที่ Bitkub นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้มี Bit Shop ด้วยนะคะ ที่จะทำให้คุณนั้นเข้าถึงการที่จะเป็น เอส เอ็ม อี มีคุณภาพได้ อุดหนุนสินค้าชุมชน ช่วยคนท้องถิ่นทั่วไทยที่ Facebook ของ Bit Shop Thailand ติดต่อได้นะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการที่สร้างรายได้กับ Bitkub ได้จริงๆ วันนี้เสียดายจังเลยหมดเวลาแล้ว แต่อันนี้ดิฉันจองหมดนะคะ จองหมดทั้งหมดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กะว่ากินให้พรุ่งนี้นะคะ เบาหวานหรือน้ำหนักขึ้น อันนี้ไม่กลัวและไม่แคร์แล้วนะคะ
ค่ะ
อันนี้จองหมดแล้ว คุณผู้ชมที่อยากจองเหมือนเอมม่าสั่งซื้อได้นะคะวันนี้โปรโมชั่น สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัม และก็ส่งฟรีแถมปัดเศษอีกด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เอาความหวานมาให้กับรายการของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือนะคะ ความรู้และความสนุกที่คุณผู้ชมรับชมผ่านทาง Talk Together นะคะ สามารถติดตามรายการแบบนี้ได้ที่นี่ที่เดียว ททบห้า และททบ ททบห้า นะคะ ก็ยังมีออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้รับชมแบบไลฟ์สดเรียลไทม์ได้อีกด้วยนะคะ ที่ ที วี ไฟว์ เอช ดี Online นะคะ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ